ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามและเข้มขลังมากๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นเหรียญที่ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งเหรียญที่ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ กลุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ส่วนของพระบรมรูปยกตัวขึ้น ห่างจากเส้นรอบวงในไส้เหรียญเล็กน้อยนะครับ พินพระพักตร์ไว้ที่ด้านซ้ายของเหรียญ จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า และตรงขอบนอกนะครับ มีฟันเฟืองที่สลับเรียบนะครับ ก็พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญ ประทับรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นจุดที่น่าสังเกตนะครับ แล้วก็มีก้อนเมฆอยู่ด้านบนตรงยอดพระปรางนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆเพราะเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อย เพราะมีจำนวนการผลิตแค่สามล้านกว่าสามล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งจารึกข้อความตรงขอบว่าประเทศไทยมีจุดอยู่สี่จุด อีกจุดสามจุดนั้นอยู่ชิดกัน เป็นสัญลักษณ์แทนการมองเห็นนะครับ จารึกข้อความพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากและนิยมมากๆนะครับ และมีความคมชัด ผมให้ เอฟ ซี ชมรายละเอียดนะครับ ใกล้ๆนะครับ อ่า นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ขอบคุณครับ